สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้พี่กิตมีเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้หินลับมีดมาบอกนะครับ ทุกคน นี่ก็คือมีดนะครับ อันนี้มันเข้าอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่ามีดเล่มนี้พี่กิตใช้ในการแล่ปลานะครับแต่พี่กิตจะ ทำให้เขาเสียคมก่อนนะครับ นี่ทุกคน กิตจะฟันใส่ไม้เลยนะ นี่ แต่ก็ยังคมอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราลองมา ตัดกระดาษดู นี่นะ ถ้าตัดลงไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเข้าแล้วนะทุกคนพอเมื่อกี้เราเอาไปฟันไม้นะครับ วิธีลับมีดก็คือทั่วไปเราจะทำแบบนี้ใช่ไหมทุกคน เอาน้ำมาใส่ที่หินลับมีดนะครับ แล้วก็ ลับแบบนี้ นี่ทั่วไปเราจะเห็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ทำการลับแบบนี้ นี่แบบนี้ ถามว่าลับแบบนี้เข้าไหมเข้านะครับ แต่จะช้านะครับ เนี่ยแบบนี้จะช้านะครับ วิธีที่รวดเร็วก็คือ เนี่ยครับ เฉียงมีดขึ้นแบบนี้นะทุกคนประมาณสัก20 องศา 10 องศา 20 องศา แล้วก็ทำให้หินลับมีดของเรานี่เปียกนี่ทุกคนเปียก แล้วก็ลูบไปที่คมมีดเลยเนี่ยลูบแบบนี้ทุกคน เฉียงมีดขึ้นแบบนี้แล้วก็ลูบเลย <coughs> วิธีเนี้ย เราจะสามารถปรับ ความ คมของมีดได้นะครับ ว่าจะเอาลึกมากลึกน้อยขนาดไหนเนี่ยทุกคน เนี่ยเราลูบไปเลย วิธีเนี้ยมีดจะเข้าเร็ว คมจะเข้าเร็วมาก ลูบทั้งสองทางนะทุกคนเนี่ยสองด้านเลย ถ้ามีดเริ่มแห้งก็เอาไปจุ่มใหม่นะทุกคน แล้วก็ลูบใหม่ เอาล่ะคิดว่าน่าจะ คมกริบเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองตัดกระดาษกันดู ดูสิทุกคน ว้าว คมกริบ ภายในเวลาไม่ถึง1นาที2นาทีนะทุกคนที่เรารับเมื่อกี้ เอาละครับทุกคนผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาไปทำดูนะครับทุกคนไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ต้องได้ลองทำก่อนนะทุกคนถ้าได้ผลยังไงก็เม้นบอกพี่คิดด้วยนะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe พี่คิดด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ